สวัสดีครับ พบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้ใครกำลังอยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะในทรง PPV วันนี้มีเจ้าตลาดเบอร์หนึ่งมาให้ดูเลย แล้ววันนี้เป็นตัวท็อปแล้วต้องบอกว่าไมล์น้อยอีกแล้วนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2016 Toyota Fortuner Diesel ตัวท็อป 2.8V Auto 4 Wheel Drive ไมล์ 80,000 โตโยต้า ฟอร์จูเนอร์ครับ สุดยอดรถครอบครัว7ที่นั่งฮะ ใน segment นี้นี่คือเจ้าตลาดที่ครองอันดับหนึ่งมาอย่างยาวนานฮะ วันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยนะ กับโฉมนี้เลย 2016 Toyota Fortuner 2.8V Auto 4 Wheel Drive ไมล์ 80,000 ปีผลิต 2015 นะฮะ ออกรถก็ปลายปี 2015 จดทะเบียนต้นปี 2016 จริงๆ ต้องบอกว่าเป็นรถบ้านมือเดียวแต่ว่าเนื่องจากเขามีธุรกิจส่วนตัวเขาเลยซื้อในนามบริษัทนะฮะ ตัวนี้ตัวท็อปเลย รถใหม่ป้ายแดงยุคนั้น 1,599,000 บาท รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิม ไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 80,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ฮะเพิ่งล้างเสร็จเลย เดี๋ยวให้ดูกันแบบดิบๆกันก่อนเลยนะฮะ ว่านี่คือสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย กระจังหน้าก็ตัวแรกเลยของโมเดลนี้เป็นโครเมียม 3 ชั้น โอ้โห โลโก้ใหญ่เด่นเต็มฝ่ามือเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ฮะ มาพร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟแบบ bi-beam LED โคมไฟยังสวยใสใช้ได้ มีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งสวยใสเลยนะฮะ ปิ๊งปิ๊งมีไฟตัดหมอกให้สวยๆเลยอ่ะฝากระโปรงมาด้วยสีดำมุกครับ มาแล้วโอเค ออกแดดสวยใช้ได้ เงางามผิวดีนะ ผิวเนียนใสเลย มันจะมีรอยนิดนึงนะฮะถลอกตรงนี้หน่อย แต่ดูแล้วเราเสียดายผิวเขามากๆเพราะผิวเขาบางเขาใสจริงๆ ตรงนี้ขออนุญาตขัดอย่างเดียวนะฮะ ขัดให้มันจางๆ แล้วก็ตรงนี้แต้มเอาละกันสะเก็ดนิดเดียว 2 จุดนี้แต้มแต้มขัด ที่เหลือสวยมาก เพราะฉะนั้นใช้วิธีขัดเอาละกัน เพราะผิวเขาบางจริงนะ ส่วนกันชนดูแล้วไม่รอดนะฮะรอยเยอะ หลายจุดกระจัดกระจายนะฮะ ก็เลยกันชนหน้าก็เลยคิดว่าทำทั้งชิ้นเลยละกันนะฮะ ก็รอยมีทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งล่างนะครับมุดกันหน่อยฮะ ช่วงล่างยังสวยใช้ได้นะครับ เดิมๆเลยไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักอะไร มาต่อแถบขวานะฮะผิวดีนะคันนี้ต้องบอกว่าผิวเขาใสเขาบางมากเขาไม่ค่อยได้เคลมไม่ค่อยได้เก็บสีอะไร ผิวเนี่ยแทบจะเดิมเกือบทุกชิ้นเลย เพราะฉะนั้นเราก็เลยเก็บสีเท่าที่ จำเป็นนะครับ ชิ้นนี้ไม่รอดนะฮะ แผลใหญ่อยู่เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเก็บทั้งบานเลยสำหรับประตูขวานะฮะส่วนประตูหน้าเนี่ยขัดได้แน่นอนสะโพกหลังขัดได้แน่นอนนะผิวยังดีแถบนี้สรุปแล้วมีเพียงชิ้นเดียวที่จะเก็บสีคือประตูนะครับหลังนะฮะบันไดสวยของเดิมโรงงานใช้ได้มือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry นะฮะ แล้วก็มีกันขโมยมีฟิล์มเจ้าของเดิมแถมมาแล้วกันสาดเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากกระจกข้างสีสันเรียบร้อยใช้ได้มีไฟเลี้ยวให้เท่ๆนะหลังคาโอเคนะยังดูดียังสวยเคาะไปยังบางใช้ได้มีตัวยึดแหลกหลังคาให้เรียบร้อยเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับล้อหลังจะเป็นดัมเบรกแม็กก็ใช้ได้นะฮะลายนี้เลยนะเงาร่องดำ มีเบียดฟุตบาทนิดหน่อยนะตามสไตล์รถลุยๆมีถลอกแต่ที่เหลือสวยนะ 90% ตรงกลางสวยมากไปตามนี้เลยนะฮะเจ้าของเดิมให้ยางเป็น Bridgestone มานะรุ่น Dueler นะครับ HT เบอร์ยาง 265 60 R18 เลยปียาง 21 นะฮะ ดอกก็พอได้นะฮะตามสไตล์รถลุยๆดอกยังพอเหลืออยู่นะได้อีกสัก2ปีสบายๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแม็กหลังก็สวยนะครับเรียบร้อยเลยนะดูดีมากๆแล้วก็ยาง Bridgestone Dueler ปี 21 นะฮะ คู่หลังจะสวยหน่อยนะครับยางคู่หลังโอเคเลยดอกสวย นะครับจะสวยกว่าคู่หน้าพอสมควรยังลึกยังเต็มยังสวยอีก2ปีสบายๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะรุ่นนี้เลขตัวถังมาอยู่ตรงนี้นะฮะ MR อะไรไม่รู้นะมองไม่ค่อยเห็นแต่ลงท้ายด้วยอะไร24644นะฮะเดิมๆเลยประตูด้านหลังขวาเปิดมาแล้ว ขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใสไร้ริ้วรอยไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามอยู่ครบทุกแผ่นเสาหน้าขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยนะฮะเม็ดอาร์คสวยๆซอกในเดิมหมดนะแห้งสนิท นะหัวน็อตแก้มเดิมหมดไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะมาด้านหลังกันต่อนะฮะมีสปอยเลอร์ด้านบนให้เท่ๆนะฮะพร้อมไฟเบรกกระจกเดิมของโตโยต้าไฟท้ายซ้ายสวยฝากระโปรงท้ายสีสันเรียบร้อยตัวท็อป Sigma 4นะไฟท้ายซ้ายขวาสวยสมบูรณ์กันชนหลังดูแล้วไม่รอดเช่นกันรอยเยอะนะฮะกันชนหลังเดี๋ยวเก็บสีให้ทั้งชิ้นเลยแล้วกันนะฮะ สีสันก็รอยเยอะพอสมควรกันชนหลังทั้งชิ้นนะฮะส่วนฝาท้ายขัดได้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรเอามุดกันหน่อยล้อไหลยังอยู่ดีนะฮะช่วงล่างแชสซีสวยเลยไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมอะไร โฉมนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้าแล้วเปิดปิดได้ด้วยรีโมทด้วยแบบนี้นี่เท่มาก นะ เปิดมาแล้วด้านหลังแห้งสนิทตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คสวยๆเลยด้านบนเม็ดอาร์คสวยงามฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอด น็อตซ้ายขวาเดิมไม่มีขยับตะเข็บเดิมซ้ายขวาแห้งนะเม็ดอาร์คอยู่ครบผิวแห้งสนิทฝาท้ายเดิมฮะแห้งเลยไม่มีเคาะไม่มีพ่นแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะแถบนี้คิดว่า ไม่ต้องทำ ก็ได้ขัดเอาแล้วกันมีขนแมวบางๆตรงนี้นิดเดียว แต่ดูแล้วขัดได้ขัดดีกว่าเพราะวันนี้ภาพรวมเขาโอเคแถบนี้สวยเลยขัดไปให้หมดฮะผิวเขายังบางมากบางจริงๆขัดไปให้หมดทั้งแถบจะมีบันไดนิดนึงที่ต้องดัดหน่อยตามสไตล์รถลุยป่านะอาจจะมีปีนก้อนหินมาบ้างเดี๋ยวดัดให้นะฮะแต่ว่าอันนี้ขออนุญาตใช้บันไดเดิมเดี๋ยวดัดให้แล้วก็พ่นเก็บงานให้นะครับมือจับโครเมียมพร้อม Smart Entry 2ฝั่งเจ้าของเดิมให้ฟิล์มให้กันสาดมาแล้วเรียบร้อยกระจกข้างสีสันโอเคพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะล้อด้านหน้าเป็นดิสเบรกแม็กหน้ายังสวยถลอกเบาๆช่างมันยางบริดสโตนปี 21นะฮะคู่หน้าประมาณนี้ขายตามสภาพพอได้นะ2 ปีได้สบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแม็กหลังซ้ายก็โอเคสวยสมบูรณ์เรียบร้อยดีนะฮะไม่มีถลอกอะไรรุนแรงแล้วก็ยางบริสโตนคู่หลังก็21เหมือนกันคู่หลังจะสวยหน่อยนะสภาพจะดูดีเลยซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายขอบยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในหัวน็อตเดิมไม่มีขยับหัวน็อตเดิมไม่มีถอดนะสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไรเสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยซอกในแห้งสนิทนะฮะเดิมหมดเลยแก้มซ้ายก็น็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะภาษีหมดมีนาอะเดี๋ยวต่อให้ไม่ต้องห่วงนะฮะ กระจกเดิมของโตโยต้าไปดูห้องเครื่องกันครับผมเครื่องยนต์ดีเซล 2,800 ซีซีเกียร์ Auto 6 สปีดพละกำลัง 177 แรงม้าฮะอัตราสิ้นเปลืองประมาณ 12.5 โลลิตรฮะได้ไมล์แท้ 80,000 โลเลย โครงสร้างก็เดิมหมดฮะซอกในฝั่งขวาตัว R คมๆซอกในเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยแก้มขวาสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะอะไรซับในแห้งสนิทนะฮะรูกลมคมกริบไม่มีเคาะไม่มีพ่นเบ้าโช้คแห้งเดิมสวยเลยมีเบรก ABS ด้วยคานเดิมหมดนะฮะรูกลมรูคมนะฮะ ซุ้มล้อซ้ายขวาสวยเลย 3R คมๆนะฮะคานเดิมหมดฮะฝั่งขวาตัว R คมกริบเลยมีลูกศรชี้เข้าด้านในด้วยหม้อน้ำเดิมของโตโยต้าลูกศรชี้เข้าด้านในคมๆฝั่งซ้ายตัว L คมๆคานซ้ายก็เดิมฮะรูกลมคมกริบแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้ท่านเลยซุ้มล้อซ้ายขวาสวยงามแห้งสนิทฮะคานซ้ายคานขวาเดิมหมดแก้มซ้ายสติ๊กเกอร์อยู่ครบฮะซับนงซับในแห้งสนิทแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายนะผลิตและประกอบประเทศไทย ผลิตเมื่อไหร่เดี๋ยวดูก่อนตุลาคม 2015 เลขเครื่องจะเป็น 1GD นะฮะเลขตัวถัง MR0HA ลงท้ายด้วย 24644 2,800 cc สติ๊กเกอร์มอกเรียบเนียนสวยงามเบ้าโช้คแห้งสนิทสวยงามซอกในตัว L คมๆฝากระโปรงหน้าน็อตไม่ถอดไม่ขยับด้านใต้แห้งสนิทสติ๊กเกอร์อยู่ครบฮะ รูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติ๊กเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นสติ๊กเกอร์อยู่ครบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับฝาแท้สลักโตโยต้า ใส่ปิ๊งใหม่ 80,000 ฟังเสียงเครื่องกัน แน่นๆฟิตๆเลยนะฮะโอ้โหใสปิ๊งเลยนี่รถ 4 wheel drive เลยเนี่ยไมล์แท้ 80,000 โลเดี๋ยวไปดูข้างในกันปกติรถสไตล์ 4 wheel drive หรือ off road เนี่ยภายในเนี่ยจะใช้กันโทรมแต่คันนี้ต้องบอกว่าสภาพดีมากนะเป็นรถ 4ที่ดูแลรถดีมากเลยอะสภาพเบาะนี่ยังเนียนกริบเลยนะฮะจะมีถลอกบ้างก็ไม่แปลกนะฮะตามอายุ 9 ปีเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวพ่นเอาแล้วกันนะไม่เปลี่ยนดีกว่าเพราะว่าสีน่าจะหายากนะครับได้เบาะไฟฟ้าด้วยนะนี่ส่วนแผงประตูสวยเลยไม่ต้องยุ่งอะไรของเดิมโรงงานหมดนะฮะรุ่นนี้ตัวท็อปจะเป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำนะฮะ สวยมากกระจกได้ออโต้4บานเลยมีลำโพง tweeter ให้ด้วยฟิล์มรอบคันก็ยังสวยนะฮะขอบคุณเจ้าของเดิมมากยี่ห้ออะไรไม่รู้เดี๋ยวหาให้ด้านหลังขวาฟิล์มสวยประตูใส ปิ๊งปิ๊งถลอกเบาๆช่างมันนะฮะนิดเดียวชอบมากเลยการตกแต่งใส่ใจทุกรายละเอียดเสียดายอย่างน่าจะมีมือจับให้เราด้านหลัง มี power outlet ให้แล้วก็มีปลั๊กไฟบ้านแบบ220 โวลต์ 100 วัตต์มาให้ด้านล่างด้วยนะฮะตัวเบาะแถว2ก็สวยนะ สภาพดีมากเลยนะฮะเป็นสีน้ำตาลตรงกลางจะเป็นที่วางแขนกับที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะฮะ มีแอร์เพดานให้ด้วยนะปรับความแรงแอร์ได้เองมีไฟส่องสว่างแอร์มีครบทุกที่นั่งเลยตัวเบาะพับเหมือนเดิมตามสไตล์7ที่นั่งพับตบเด้งเข้าออกง่ายปีนง่ายสะดวกสบายเบาะแถว3ก็ดูแล้วนั่งสบายสภาพเบาะก็สวยแผงฝาท้ายเป็นสีดำพลาสติกใช้ได้นะฮะดูดีมีถลอกตรงนี้นิดหนึ่งช่างมันนะฮะแผงพลาสติกซ้ายขวาโอเคนะฝั่งซ้ายเป็นที่เก็บอุปกรณ์แม่แรงยังอยู่ครบเลยเห็นโครงสร้างด้านในเลยว่าแห้งเดิมหมดนะเจ้าของเดิมแถมพรม 5D มี power outlet ตรงนี้ด้วยนะ เจ้าของเดิมแถมพรม 5D มาแล้วขอบคุณมากแผงพลาสติกซ้ายขวามีรอยนิดหน่อยนะฮะพรม ยังสวยนะฮะนี่ตัวเบาะเอนได้เยอะนะแถว3ลงได้เยอะมากเลยเนี่ยนอนสบาย ปรับระดับความสูงได้ด้วยนี่แล้วก็มีไฟด้านบนอีกดวงหนึ่งด้วยนะฮะสภาพเบาะสวยมากแผงพลาสติกซ้ายขวาสวย และเช่นเดิมถ้านั่งกันไม่เต็มพับอย่างนี้ เดี๋ยวพับให้ดู รุ่นนี้พับง่ายพับเด้งตบแขวนง่ายๆแบบนี้อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดู นี่นะ ดึงเด้ง ตบ แล้วก็เอานี่มาเสียบแขวนแบบนี้ นี่ ง่ายๆอย่างนี้เราก็จะเก็บสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะตอนนี้ถอยเบาะคนขับมาสุดเลยนะฮะเพื่อจะดูว่านั่งสบายไหมเสียดายน่าจะมีมือจับขึ้นลงให้แต่คันนี้ไม่มีต้องปีนเล็กน้อยนะฮะ เข้ามาแล้วเหลือเลยนะครับถือว่ากว้างเลยตามสไตล์รถใหญ่นี่ถอยเบาะคนขับสุดก็ยังเหลือเลยนะครับขยับแข้งขยับขาง่ายเข่าไม่ติดเลยมีแอร์เพดานครบทุกที่นั่งเลยแล้วก็ปรับความแรงแอร์ได้เองมีระบบแอร์ auto ด้วยนะ แล้วก็เอนลงได้เยอะมากนะฮะโอ้โหนอนเลยดีกว่า ลงได้ขนาดนี้เลยคนอยู่แถว2นี่สบายมากๆนะครับตัวเบาะเลื่อนได้นิดหน่อย ประมาณนี้เดินหน้าถอยหลังได้นิดนึงสุดแค่ตรงนี้โอเคเบาะแยกซ้ายขวาสภาพดีทั้งคู่ นะทั้งแถว2เนี่ยสวยเลย สภาพใช้ได้นะครับแผงประตูก็สวยนะครับของเดิมโรงงานทั้งหมดฟิล์มก็ยังใช้ได้นะฮะ แผงประตูหน้าซ้ายก็สวยฮะแผงเนียนกริบฟิล์มสวยใส ลำโพง tweeter ก็มีให้ส่วนเบาะจะไฟฟ้าคนขับตัวเดียวนะฝั่งซ้ายปรับด้วยมือฝั่งซ้ายสภาพเบาะก็สวยนะฮะของเดิมโรงงานทุกชิ้นเนียนกริบเลยลองขับกันกุญแจ Immobilizer หน้าตาแบบนี้กุญแจสำรองมีให้ครบด้านหน้าโอเคหน่อยเพราะว่ามีมือจับช่วยขึ้นลงนะครับเป็นปุ่มสตาร์ทเช่นเดิมนะฮะสตาร์ทขึ้นมาแล้วไมล์ 80,000 โลโอ้โหน้อยมากกับอายุรถ9 ปีถือว่าน้อยจริงๆนะ ฝาท้ายเปิดปิดได้ด้วยระบบ ไฟฟ้าแบบนี้นะครับนี่นะ เปิดแอร์ก่อนดิจิตอลนะมีแอร์หลังด้วยนี่ปรับความแรงได้7ระดับอุณหภูมิปรับแบบดิจิตอลนะฮะ แล้วก็ทิศทางก็ดิจิตอลหมดนะครับโอเคนะฮะ แล้วก็แอร์ auto ก็มีแอร์เย็นฉ่ำเลยนะฮะคอนโซลด้านหน้านะครับ เป็นพลาสติกสีดำบางส่วนเป็นหนังนุ่มๆนะฮะแต่โดยรวมจะเป็นพลาสติกสีดำสวยมากเนียนกริบเลยถุงลมนิรภัยด้านหน้า4ใบนะฮะ ที่เบาะมีไหมเบาะอีก2เป็น6นะฮะ ด้านหลังอีก2ถุงลม8ลูกเลยหน้าจอนะฮะของเดิมติดรถมาจากโรงงาน มี DVD นะฮะแล้วก็เป็นระบบสัมผัสพร้อมภาษาไทยนะมีช่องเสียบ micro SD card มีแผนที่นำทางหรือ Navigator ให้ท่านในตัวด้วย เป็นระบบสัมผัสแบบนี้เวอร์ชั่นภาษาไทยเรียบร้อยนะฮะ นะก็มีทั้ง2มิติ3มิตินะฮะก็ใช้ไม่ยากนะครับนี่นะอะไรเยอะแยะมากมายเนาะ แล้วก็มีกล้องหลังให้อยู่แล้วในตัวนะครับ แบบนี้พร้อมเส้นกะระยะนะครับระบบความบันเทิงอื่นๆก็ครบครันนะฮะไม่ว่าจะเป็น FM AM DVD Bluetooth AUX นะฮะ Bluetooth นู่นนี่นั่นโอเคครบนะด้านล่างกันบ้างนะฮะก็จะเป็น Power Outlet นะครับ USB AUX ระบบควบคุมการทรงตัวระบบช่วยหน่วงลงทางลาดชันแล้วก็เกียร์ 4 wheel drive นะฮะตรงกลางสวยมากคอนโซลเป็นลายไม้สี ออกเทาเข้มนะฮะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสวยๆเลยหัวเกียร์สวยมากนะฮะเป็นออโต้6 speed นะฮะเหมือนรีโวเลยเกียร์รีโวเลยชุดเดียวรีโวมี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้ง่ายๆนะฮะ แล้วก็มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดแล้วก็ power mode นะฮะเบรกมือก็ตามสไตล์รถใหญ่ที่เท้าแขนเป็นหนังนุ่มๆสีน้ำตาลเลื่อนไม่ได้นะด้านในโล่งไม่มีรูอะไรแล้ว มีแป้น paddle shift ด้วยเปลี่ยนเกียร์ได้ที่หลังพวงมาลัยมี cruise control ด้วยนะฮะ มี multi function ครบนะเพิ่มลดเสียงเปลี่ยนเพลงรับสายโทรศัพท์ได้โลโก้สวยมากเนื้อพวงมาลัยสวยเลยเนียนใสเลยนะฮะนี่แล้วก็ปรับได้กี่ทิศทางน่าจะ4นะลงขึ้นเดินหน้าถอยหลัง ครบ4ทิศทางกระจกไฟฟ้าเราได้ออโต้ทั้ง4บานดีมากเยี่ยมโอ้สุดยอด center lock ใช้ได้กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้ด้วยแล้วก็ด้านล่างนะฮะเป็นปุ่มเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ auto start auto stop ก็มีให้ด้วยนะฮะกระจกหลังตัดแสงสะท้อนโดยการโยก ด้านบนมีไฟด้านหน้าคู่หนึ่งเป็นหลอด LED ด้วยมีช่องเก็บแว่นให้นะฮะตรงกลางมีไฟให้ อีก1ดวงเนาะด้านหลังอีก1นะฮะที่บังแดดเป็นผ้าสีเทามีกระจกมีไฟให้ซ้ายขวาแบบนี้โอเค เพดานก็สวยนะครับเป็นสักหลาดสีเทาสวยมากเลยเนียนกริบเลยปกติรถสไตล์ 4 wheel drive นี่จะใช้กัน เยินกว่านี้นะ <laughs> แต่คันนี้ถือว่า คิดว่าไม่ค่อยได้ลุยเท่าไหร่นะเพราะว่าสภาพภายในนี่ยังเนียบอยู่เลยนะครับเจ้าของเดิมทำอะไรไปนี้ ถึงครั้งต่อไป 92,000 แสดงว่าเขาเข้าโตโยต้าตอน 82,000 ขยับไป 2,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะ เก๊ะ2ชั้นบนล่างบนเป็น cool box ครับเปิดให้แอร์ไหลเข้ามาได้ ด้านล่างก็เก๊ะทั่วไปนะฮะ ไว้ใส่นู่นนี่นั่น เหลือแต่แฟ้มนะคู่มือหายถามแล้วหาไม่เจอ มันหลายปีแล้วเขาไม่รู้เก็บไว้ไหน เหลือแต่แฟ้มนะฮะแต่ไมล์แท้แน่นอนนะฮะชื่อบริษัท นะตอนนี้โอนมาเป็นชื่อบริษัทของศรีปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะฮะปีผลิต 2015 นะฮะป้ายกรุงเทพนะจดทะเบียน 2016 นะฮะสีดำเดิมโรงงานเลขตัวถัง MR0HA ลงท้ายด้วย 24644 เครื่องยนต์ 1GD 0065840 ดีเซล 4 สูบ 2,800 ซีซี 177 แรงม้าครับ ลองขับกัน เครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Revo นี่แหละ 2.8 ลิตรนะฮะพละกำลัง 177 นะโอ้ยพุ่งสุดๆ พุ่งมากนะฮะพุ่งเลยนะฮะเยี่ยมเบรกอยู่เลยนะฮะช่วงล่างเท่าที่ดูนุ่มมากนะแอร์เย็นฉ่ำเลยเครื่องเดินเรียบนิ่งเงียบห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะฮะ มีกล้องหลังให้ในตัวพวงมาลัยก็โอเคนะกำลังดีจับแล้วกระชับ นะเหมาะสำหรับวิ่งทางไกลใช้ความเร็วสูงนะควบคุมรถได้ง่ายนะฮะตอนนี้เราอยู่ขับ 2 เดี๋ยวเราจะไปขับ 4 แบบความเร็วสูงก่อน 4 High ก่อนปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาแล้วไฟ 4 เตรียมพร้อมเข้า นะแล้วพอใส่ดีเดินหน้าไปเดี๋ยวไฟจะค้างตอนนี้ไฟค้างแล้วนะท่านผู้ชม ตอนนี้เราเป็น 4 High ก็คือขับเร็วได้นะฮะ120 130 ได้เป็น 4 wheel เหมือนกันแต่เป็น 4 wheel แบบความเร็วสูงนะพวงมาลัยหนืดขึ้นนิดเดียวนะถือว่ายังขับลื่นอยู่ขับง่ายอยู่ นะทั้งเดินหน้าถอยหลังยังโอเค อันนี้ก็จะเหมาะสำหรับทางลุยฝุ่นนะฮะหรือว่าทางแบบแรลลี่หรือทางวิบากแบบไม่ยากมากหรือว่าฝนตกถนนเปียกถนนลื่นลุยเบาๆพอเป็นพิธีนะต่อไปจะเป็น 4 low หรือว่า 4 wheel แบบเต็มระบบเหมาะสำหรับงานออฟโรดบุกป่าฝ่าดงติดหล่มติดโคลนติดหลุมติดบ่อกดเข้าไปบิดไป L4 ตอนนี้จะขึ้นไฟ 4 low และจะตัดตัวระบบควบคุมการทรงตัวออกตอนนี้เป็น 4 low เต็มระบบแล้ว เดินหน้าไปความเร็วใช้ได้ไม่เยอะนะค่อยๆไปหนืดๆเลยพวงมาลัยหนืดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด วงเลี้ยวตอนนี้บานมาก นะฮะขับเร็วไม่ได้ได้แค่นี้แต่เน้นเรื่องพละกำลังเน้นเรื่องแรงบิดอันมหาศาล นะอันนี้คืองานออฟโรดนะก็จะประมาณนี้ ต่อไปจะกลับไปที่2ล้อให้ดู ตั้งตรงล้อปลดเกียร์ล้อเกียร์ว่างนะ ไป2ที4 High ก่อนแล้วก็อีกแก๊กหนึ่ง ตอนนี้ไฟทุกดวงก็เตรียมจะดับแล้วดับหมดแล้วนะตอนนี้กลับมาขับ2ล้อแล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้จะกลับมาแบบลื่นปื๊ดละ ง่ายๆแล้วพวงมาลัยกลับมาเบา นะฮะขับลื่นเลยเดี๋ยวดูวงเลี้ยวกันหน่อยสิว่ารถใหญ่ๆแบบนี้เรื่องความคล่องตัวใช้ได้หรือไม่ สามารถกลับรถในพื้นที่แคบๆได้ดีแค่ไหนต้องโยกหรือเปล่ามาดูกันเลยไป เวียงกันไปเลยแบบนี้โอ้โหวงเลี้ยวแคบมากฮะ เห็นรถใหญ่ๆแบบนี้เรานึกว่าบานนึกว่าต้องโยกเหลือเหลือฮะเหลือเหลือใช้คำว่าเหลือเหลือ กับรถง่ายๆไม่ต้องลุ้นนะฮะเพราะฉะนั้นความคล่องตัวอย่างเป็นเลิศด้วยโอ้ใครอยากได้รถครอบครัว7ที่นั่งที่มันครบเครื่องทั้งสมรรถนะความประหยัดความทนทานใช้งานง่าย ราคาดีราคาตกช้าเอาตัวนี้ไปเลยฮะ Fortuner ตัวท็อปนะฮะ 4 wheel drive ใหม่แท้ 80,000 โลราคาเฉียด1.6 ล้านนะป้ายแดงวันนี้เหลือเท่าไหร่ไปดู Toyota Fortuner ครับวันนี้เป็นตัวท็อปดีเซลเลย 2.8V 4 wheel drive แล้วไมล์น้อยด้วยนะฮะ 80,000 กิโลเมตรแท้ๆปีผลิตเนี่ย 2015 ก็จริงนะแต่ว่าเขาออกรถปลายปี 2015 จดทะเบียนต้นปี 2016 นะฮะออกห้างป้ายแดงยุคนั้น 1,599,000 บาทวันนี้ฮะ Walk in หน้าร้านปกติเราตั้งขายอยู่ 799,000 บาทโอ้โหก็เรียกว่าราคาลงมาเยอะมากๆแล้วนะอ่ะคันนี้ราคาพิเศษสำหรับคนซื้อเงินสดกันก่อนดีกว่าเงินสดลดเลยเหลือเพียง 779,000 บาทนะและพิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับลูกค้าจัดไฟแนนซ์ครับใครเป็นลูกค้าเงินผ่อนขอยอดจัดขั้นต่ำ 300,000 บาทขึ้นไปลดพิเศษอีก 20,000 เหลือเพียง 759,000 บาทโอ้สุดๆเลยนะสวยไมล์น้อยราคาย่อมเยาจับต้องได้เลือกกันเลยนะฮะเงินสดก็ราคาหนึ่งเงินผ่อนอีกราคาหนึ่งพิเศษให้เลยใครเล็งอยู่อย่าช้ามี warranty ให้เหมือนเดิมด้วยรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ตัวท็อปเลยนะฮะดีเซล 2.8V 4 Wheel Drive โอ้โหเพราะฉะนั้นคุ้มมากๆใครอยากได้รถครอบครัวแนวท่องเที่ยวคันเดียวจบลุยได้ทุกเส้นทางในสไตล์ออฟโรดกับไมล์แท้แค่ 80,000 โล อย่าช้า add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19st ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆก็ไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวันถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขายเดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ที่สถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com